สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนนั่งดีๆกัน <laughs> เอาละค่ะไม่ได้อัดคลิปแต่งหน้ามานานแล้วนะคะหลังจากที่เราไปแอบไปศัลยกรรมมานะคะก็ไปดึงหน้ามานะคะ ดึงหน้าคือดึงอย่างนี้เลยนะคะ
ก็อายุก็40กว่าแล้วเนาะ40กว่าแล้วนะจ๊ะหนูๆอย่ายอมแพ้กันเอาละค่ะก็ที่มาบอกมันไม่ว่าคุยว่าตัวเองสวยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกว่า
หลังการศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเราแต่งหน้าไม่ได้แต่งหน้าไม่ติดคือพอเราเริ่มแต่งหน้าได้เนี่ยคืออาการบวมมันก็จะมีถูกป่ะพอบวมปุ๊บเนื้อมันขยายขยายเสร็จปุ๊บพอเราเริ่มลดลงเนื้อรูขุมขนมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการที่รองพื้นแต่งหน้าไม่ติดสังเกตมาคนที่เป็นบวมๆแบบเหลืองๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะบอกว่า Sita Professional Makeup Silicone Primer ตัวนี้เอาอยู่ ก็ดูสิเดี๋ยวแต่งให้ดูเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูมาดูกันดีกว่าว่าแต่งเป็นยังไงแล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณ เฟียสบายป้อมวินิตนะคะ
เป็นขนตาปลอมซึ่งแล้วก็เป็น ขนตาปลอมซึ่งต้องรอคิวยาวมากบอกได้เลยว่าเฮ้ยเขาทำมาแบบแป๊บเดียวชั่วโมงนึงหมดแบบ 5,000 6,000 กล่องอะแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น limited หรือหมื่นกล่องก็นางหมดเร็วมากก็ขอขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้แล้วก็จะบอกว่าเลิศมากเลยเดี๋ยวดูว่า IG นางขายอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะลงมาให้ดูนะจ๊ะเอาละค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าลุคนี้นะคะแต่งสวยๆใสๆอย่างนี้นะคะยังไงนะคะหลังศัลยกรรมแล้วก็ให้หน้ามันติดทนนานทำอย่างไร ไปดู
ก่อนอื่นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะลง primer ก่อนเนาะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของหน้าที่แบบเอ้ยบอกตรงไปศัลยกรรมมาไปดึงหน้ามาก็อย่างที่เห็นเนาะหรือใครดูใน Facebook ก็จะเห็นนะจ๊ะตอนนี้ก็โอเค7 วันแล้วครบ7 วันแล้วเฮ้ยหายไวป้านี่ดึงหน้านะจ๊ะ อ่ะมาทำเพลงไปเยอะแล้วว่าไม่ทำเพลงโอเคก่อนอื่นเลยนะคะใช้ primer นะคะโอเคอันนี้พี่เล็กขออนุญาตใช้พู่กันนะจ๊ะเพราะว่าใบหน้ายังแบบว่ามีขึงสะดึงอยู่นะจ๊ะก็ต้องเบาๆนะ เกลี่ยไว้แล้วก็ทิ้งไว้30 วิถึง1 นาทีนะก็จะช่วยให้หน้าเรียบเนียนจริงๆแล้วใครที่เคยศัลยกรรมจะรู้นะเวลาศัลยกรรมเสร็จปุ๊บจะแต่งหน้าลำบากเพราะว่าเนื้อมันการขยายแล้วบวมอ่ะแล้วมันจะแบบหดแล้วรูขุมขนมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้แต่งหน้าไม่ติดแต่ตัวนี้ได้ช่วยได้นะจ๊ะบอกได้เลยแม้กระทั่งคนที่เป็นสิวนะคะแล้วไปหาหมอสิวก็จะช่วยเรื่องการให้แบบเรียบเนียนติดทนมันนะ ถ้าใครที่สำอางไม่ติดหรือไม่ติดระหว่างวันบอกได้เลยว่าลองใช้ตัวนี้แล้วจะลัด
ในเรื่องของการรองพื้นนะคะ พี่เล็กก็จะผสมหลายตัวมากเลย Imalasca Beauty Rush นะคะ แล้วก็จอร์ดาน่านะคะ ตัวนี้ก็ใช้หลายตัวเพราะว่า เป็นเรื่องของการ blend สีเรื่องของการผสมสี แต่ว่าก็จะมีแบบว่าในตัวของสีเขียวเป็น base ลงไปด้วยนะ เสร็จแล้วก็มาเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าค่ะ การเกลี่ยนะวันนี้ก็จะใช้พู่กันเหมือนเดิมค่ะเหมือนเมื่อกี้นะคะเพราะว่าใบหน้าสำหรับคนที่ไปผ่าตัดมาหรืออะไรก็ต้องการการ protect ที่มากที่สุด แล้วก็อย่างหนึ่งก็ไม่แนะนำให้แต่งหน้าหนามากนะคะ อาจจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเป็นบางจุดนะคะ ก็เกลี่ยนะคะเกลี่ยให้ทั่วก็ primer จะทำให้เกลี่ยพวกเครื่องสำอางง่ายขึ้นแล้วก็เกาะติดทนเนาะตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะจ๊ะ2หลอด1 2หลอดเหลือ 1,500 นะคะบวกค่าส่งก็เป็น 2,100โทษทีค่ะ2หลอดก็เป็น 1,550 บาท สังเกตว่าหน้าก็ยังมีบวมๆอยู่นะขออนุญาตเกลี่ยกัน
เราจะมีเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ คือสำหรับคนที่มีร่องตาหรือตาบวมหรืออะไรเงี้ยเราจะใช้การคอนซีลเลอร์ลักษณะของเป็นรูปตัว V V ลงมาอย่างนี้นะจ๊ะ มันก็จะช่วยให้แบบว่าพลางในส่วนที่เราจะแบบบวมอยู่หรือสีตาแบบใต้ตาเราคล้ำอะไรเงี้ย ลักษณะเป็นตัว V อย่างนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะทำให้แบบไม่เป็น ถ้าเราลงเป็นขั้นอย่างนี้ปุ๊บเราจะเห็นเป็นขั้นเยอะง่ายขึ้น อันนี้เราจะใช้เขาเรียกการกระจายแสงให้หน้าแก้มดูแบบ เต็มขึ้นมานะจ๊ะอันนี้ก็ไปลองไปทำดูกัน อันนี้คือการแต่งหน้าแก้ไขหลังศัลยกรรมนะคะ ที่ยังไม่หายดีนะจ๊ะ แล้วก็มาลงแก้มแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นนะวันนี้เราจะใช้พู่กันทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการความบางเบาบางเบาแล้วก็อย่างไม่หนามาก เพราะว่าถ้าหนามากปุ๊บมันจะไปเน้นที่ว่าตรงไหนที่ตาบวม ตรงไหนที่แบบว่าเราต้องการปกปิดอะไรเงี้ยก็เราแค่ปิดบางๆพอนะคะ ให้ผิวได้หายใจบ้าง <laughs> เอาละค่ะขออนุญาตเกลี่ยกันค่ะ
แต่งตาง่ายๆอย่างนี้นะคะ ง่ายมากนะคะ ก็ใช้สี strong นะคะ หรือสีชมพูลักษณะเป็นอย่างนี้นะ สควอตให้ดูกันเลยนะจ๊ะ มาแบบว่าเบ้าตาแมนบอเบ้าตาแมนบอนะจ๊ะก็คือเนี่ยทั้งเบ้าเลย นะคะ เลยพันพับตามานิดนึง ง่ายๆนะคะ ก็เป็นแบบว่า everyday look ได้นะอันเนี้ย ใครที่ชอบอะไรง่ายๆแบบ ไม่ต้องมากมายหลายสิ่งหลายสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูสีตานะคะ อย่างนี้นะของเล็กใช้ matte ลอเส้นของตาปาล์มนะคะ แล้วก็มากวาดเงานะคะ ที่หางตาอย่างนี้นะคะสะกิดเข้าไปนิดเดียว แล้วก็ลากออกไป นะคะเอาไว้45 องศานิดๆให้มีสีให้มีเงา นะคะ ก็จะเป็นเงาตาขึ้นมา เสร็จแล้วมาใต้ตาตาล่างเมื่อกี้นะที่ติดค้างกันไว้อยู่ก็คือเล็กจะเขียนอายแชโดว์สีน้ำตาลลงมาก่อนนะคะครึ่งตานะคะแล้วก็เกลี่ยเสร็จก็อายไลเนอร์สีดำนะคะเขียนเข้าไปนิดเดียวแล้วก็สะกิดออกก็คือหัวตาแทบจะไม่มีเนาะให้ดูเสร็จแล้วก็มาปัดมาสคาร่าค่ะทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะดัดก่อน
เอาละค่ะมาถึงเรื่องแบบว่าเฮ้ยพระเอกของเรานางเอกของเราวันนี้ดีกว่านะคะ ก็คือเรื่องกล่องกาวติดขนตากับขนตา วันนี้ใช้เฟียสป้อมวินิตนะจ๊ะก็เฟียส by ป้อมวินินี่ป้อมวินินี่นะคะ ก็เป็นขนตาซึ่งเฮ้ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วแบบ ออกมาได้สักพักใหญ่แล้วล่ะค่ะเพียงแต่ว่าของขาดตลาดบ่อยมากเพราะเนื่องจาก คุณภาพในการติดค่อนข้างจะดีมาก อันนี้แนะนำเหมาะสำหรับคนที่ แต่งหน้าไม่เป็นแล้วแบบว่าติดขนตาอยากให้ขนตาติดองศาสวยเลยก็แนะนำตัวนี้นะจ๊ะเพราะว่า curve ของขนตาเขาเนี่ยปกติแล้วขนตาเนี่ยมันจะทอเป็นแบบเหมือนเกาหลีเนี่ยออกปะแบบติดไปปุ๊บมันจะแบบปลายตกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ของเขาเนี่ยลักษณะการทอเขาจะเป็นแบบ พอปิดไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เลยอะค่ะ automatic ก็คือตาติดแล้วตาเปิดพูดง่ายๆ ตาเปิดไม่ตกต้องมานั่งดันดันดันอะไรเงี้ยติดแล้วขึ้นเลย วันนี้ที่ใช้นะคะเป็นรุ่นของ Style 2 นะคะเขาเขียนว่ารุ่น Style 2 ซึ่งก็ให้ดูว่าเขาเป็นอย่างนี้จ้ะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็จะเป็นฟูฟูฟุ้ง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 นะจ๊ะ แล้วก็กาวติดขนตาเนี่ยเขาบอกว่าดีมากแต่เมื่อวานก็ใช้ลองแล้วนะครับได้ผลดีจริงก็อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ confirm นะคะ Fierce by ป้อมวินิตอันนี้ก็กาวขนตาที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะจ๊ะระหว่างทางไม่มีหลุดไม่มีปลิวว่ายน้ำยังอยู่เอาละเอาละมาพูดถึงการติดขนตาดีกว่าขนตาลักษณะวันนี้ที่เลือกใช้อย่างนี้นะคะเป็นเนี่ยฮะก็จะฟูๆนิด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 ก็คล้ายๆเบอร์แต่ก่อนที่พี่เล็กใช้แต่ว่าองศาของเขาจะดีกว่าเขาเรียกว่า Style 2ค่ะรุ่นนี้นะคะของป้อมวินิตเดี๋ยวจะลง IG ให้ดูนะจ๊ะไปดูเลยนะจ๊ะ
พูดพร่ำทำเพลงขอติดไปก่อนข้างหนึ่งเห็นป่ะมันจะมีความฟุ้งความหวาน ก็จะให้ดูนะคะขนตาเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็ curve ปุ๊บเนี่ยพี่เล็กไม่ได้ดัดเลย ไม่ได้ดัดเลยก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบหมายถึงว่าไม่ได้ดัด curve ของขนตาเขาทำมาแล้วนะคะ ก็สามารถติดปึ้งไปเลยแล้วก็ที่สำคัญคือก้านไม่แข็งไม่แทงตากาวของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบออกมาเสร็จปุ๊บเห็นป่ะมันจะมีความเป็นแบบวาวๆสีฟ้าๆอยู่เหมือนแบบโอ้ยเคยเห็นมันอย่างเงี้ยกาวเหมือนกาวญี่ปุ่นดีๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้แบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบจะมีปัญหาเรื่องตามันตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันดับแรกอย่างงี้นะคะ ก็วางเข้าไปที่ตาเลยจ้ะ นะคะเดี๋ยวให้ดูว่า curve เขาง่ายขนาดไหนสำหรับคนที่ติดไม่เป็นเลยก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยอะ แล้วก็ขนตานี้นะคะมีลักษณะหัวสั้นหางสั้นนะคะ แล้วก็มายาวตรงกลางก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติ หรือสมัยนี้สะกดธรรมชาติไม่เป็นแล้ว <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วเห็นปะติดง่ายปะก็คือ curve เขาแบบปึ้งอยู่แล้วคือแค่เอาออกมาจากกล่องอะค่ะเอาออกมาจากกล่องเสร็จปุ๊บใช่ปะตัดหัวตัดหางนะคะเสร็จแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บทากาวแล้วแปะได้เลยคือไม่ต้องมานั่งดัดไม่ต้องมานั่งงออันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่เป็นไม่ถนัดหรือไม่ชำนาญดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้ดีหรือว่าใช้กับงานเจ้าสาวหรือใช้กับงานที่แบบอยากได้ความสวยความเนียนเนาะ บอกได้เลยว่าเฮ้ยสะพรึงสะพรึงสะพรึงเดี๋ยวจะถ่ายรูปใกล้ๆแล้วจะแคปลงให้ดูเลยค่ะ
ค่ะก็มาถึงบทสรุปของการแต่งหน้าวันนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วก็มีอาการบวมเล็กน้อยนะคะ ก็ทำให้แบบว่ารองพื้นติดก็ด้วย primer นะคะ แต่ที่จะบอกว่าพระเอกนางเอกของเราวันนี้ก็คือนี่นะคะขนตา Fierce by ป้อมวินิตก็ให้ดูว่าเห็นปะ ขนตาแบบอ่ะให้ดูนี่ แบบว่ามีความเป็นธรรมชาติมากและมีความฟุ้งมากเดี๋ยวจะดูจากภาพนิ่งจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเนี่ย แล้วก็เป็นเบอร์ที่ไม่เวอร์มากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าดูเหมือนจะเวอร์นะไม่เวอร์นะ step 2 นะ step 2 step 2 แล้วก็ขอขอบคุณช่างผมนะคะ ตัวเตี้ยนะคะจากพม่านะคะน้องแฮกนะคะอุตส่าห์เนรมิตผมบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ออกไปไหนทำผมทำหน่อยทำหน่อยโอเค ขอบคุณนะคะ
ก่อนอื่นดิฉันนะคะนางสาวทอรุ้งผู้สวยกรรมการส่งเข้าประกวดนะคะวันนี้ก็มาทำในลุคแบบว่าหลังศัลยกรรมเนาะก็คือไปดึงหน้ามานะคะดึง V-line เนาะแล้วก็ดูดไขมันใต้คางซึ่งก็ยังอาการบวมเล็กน้อยนะคะแต่ตอนนี้เขาบอกได้เลยว่าหายไปหมดแล้วอันนี้คือหลังทำมา7วันนะจ๊ะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะขอให้เรียบร้อยกว่านี้หน่อยเพราะตอนนี้ยังมีโหนกตรงนี้ที่แบบบวมๆอยู่นะคะก็เลยแต่วันนี้ก็เป็นแบบว่าการแต่งหน้าเบาๆใสๆได้นะคะแล้วก็ปกปิดในระดับหนึ่งเอาละค่ะลาไปก่อนดีกว่าค่ะวันนี้อยากให้เป็นคลิปสั้นๆกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะบ่นว่าพี่ได้ทำเป็นแต่คลิปยาวๆเอาละค่ะสวัสดีค่ะไปละ